สวัสดีค่ะ Diamond Master สายรุ่งปานุเวศผู้มีหัวใจบริการอย่างนอบน้อมค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อบอกเล่าวิสัยทัศน์ของบริษัท ในหัวข้อแนะนำบริษัทค่ะ ลุงค่ะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีค่ะ และมีความสนใจค่ะ มองหาธุรกิจที่จะสามารถให้เราออกแบบเวลาของตัวเองได้ จนวันหนึ่งลุงได้มารู้จักกับอะโทมี่ค่ะ และได้ลองใช้สินค้า แล้วเกิดความชอบ จากนั้นพัฒนาตัวเองค่ะ ใช้สินค้ามากขึ้น แล้วได้ค่าตอบแทน ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจใดสักธุรกิจหนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เราจะต้องรู้ว่าธุรกิจนั้นมีความแข็งแรงยั่งยืนมากแค่ไหน ที่เราจะฝากชีวิตและทุ่มเทให้กับบริษัทนั้น แล้วสร้างรายได้ให้กับเราค่ะ แล้วลุงก็ตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้อะโทมี่ค่ะ และก็เชื่อและมั่นใจว่าอะโทมี่สร้างอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงิน ลุงตัดสินใจเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าอะโทมี่ในการสร้างอิสรภาพค่ะ และค่ะในยุคแห่งความไม่แน่นอนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในภายนอกประเทศนะคะ แล้วก็จากด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองค่ะทำให้การใช้ชีวิตของพวกเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ หลายคนอาจเจอวิกฤตค่ะ แต่หลายคนอาจได้รับโอกาสช่วงโควิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับเราจำเป็นจะต้องปรับตัวและก็เรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดค่ะ ลุงอยากจะถามค่ะว่าในห้องนี้ใครกำลังมองหาธุรกิจที่จะสร้างความมั่นคง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมเกษียณสำราญอย่างแท้จริงบ้างคะ วันนี้คุณได้เจอธุรกิจนั้นแล้วค่ะ และสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ค่ะกำลังมองหาอาชีพเสริมค่ะ วันนี้คุณก็ได้เจอธุรกิจนั้นเช่นกันค่ะ ค่ะ จะบอกว่าทำไมเราจะต้องจะเจอบริษัทที่ปลอดภัยและวางใจได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ลุงจะบอกว่าทำไมต้องเป็นอะโทมี่คะ อะโทมี่ค่ะ เป็น partner ทางธุรกิจที่น่าเชื่อถือสำหรับทุกคนได้ค่ะ เพราะอะโทมี่มีความสามารถในการแข่งขันค่ะ ความสามารถในการแข่งขันด้านการเป็นบริษัทชั้นนำที่เชื่อถือได้คำว่าบริษัทชั้นนำก็คือการเป็นบริษัทที่โปร่งใสค่ะและยึดกฎระเบียบ รักษากฎระเบียบและความสามารถในการแข่งขันด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ Atomy มีผลิตภัณฑ์ยึดหลักปรัชญาสินค้าคุณภาพยอดเยี่ยมในราคาย่อมเยาค่ะ นำไปสู่การสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนและด้วยการบริหารงานอย่างซื่อตรงของบริษัท Atomy ค่ะ และยังไม่พอค่ะ Atomy มีระบบธุรกิจค่ะ ระบบธุรกิจที่ Atomy สร้างขึ้นค่ะสองส่วนนี้ล่ะค่ะที่จะสร้างให้เกิดการสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ค่ะ แล้ว Atomy คืออะไรล่ะคะ Atomy คือธุรกิจแพลตฟอร์มค่ะและเป็นแพลตฟอร์ม เป็นผู้นำธุรกิจแพลตฟอร์มในธุรกิจประเภทเดียวกันเลยนะคะที่เปิดโอกาสค่ะให้กับคนธรรมดาสามารถเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้โดยไม่ต้องลงทุนค่ะ ถ้าเกิดเราจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเราต้องเป็นไงคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะลุงจะยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่หลายๆคนรู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็น Facebook Google หรือแม้แต่ YouTube ใช่ไหมคะแพลตฟอร์มเหล่านี้ค่ะเราไปใช้แพลตฟอร์มส่วนใหญ่เราคือผู้จ่ายเงินออกจากกระเป๋าไปเจ้าของแพลตฟอร์มไม่ได้แบ่งเงินให้กับเราค่ะแต่ Atomy ค่ะ ให้คุณสามารถสร้างรายได้บนแพลตฟอร์มได้ และ Atomy ยังเปิดโอกาสค่ะให้สำหรับคนที่จะเป็นผู้บริโภคและทำธุรกิจไปพร้อมๆกันบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Atomy ค่ะ และด้วยความ Atomy เป็นแพลตฟอร์มของตัวเอง และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง Atomy จึงจะกลายเป็นบริษัทที่ทันสมัยตลอดกาลค่ะไม่ว่าจะผ่านไปยุครุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็ตามค่ะ Atomy จะอยู่เป็นร้อยปีได้อย่างแน่นอนค่ะ Atomy มีระบบธุรกิจเมื่อสักครู่นะคะ Atomy มีระบบธุรกิจด้วยและเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จากระบบค่ะ รายได้จากระบบลุงจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะคะรายได้จากระบบอย่างเช่นค่าเช่าการได้รับรายได้จากค่าเช่าค่ะการที่เราจะได้รับแต่ละเดือนเราต้องมีเงินซื้อคอนโดก่อนใช่ไหมคะรายได้ค่าเช่าหลักหลายล้านเลยค่ะถึงจะได้รับค่าเช่าในแต่ละเดือนหรือใครที่ ดอกเบี้ยธนาคารใช่ไหมคะ ค่ะ ดอกเบี้ยธนาคารก็เราต้องจำเป็นต้องมีเงินฝากหลากหลายล้านเช่นกันค่ะเราถึงจะมีดอกเบี้ยให้เราใช้เพียงพอใช่ไหมคะแต่สำหรับใครค่ะที่คิดว่ามีความสามารถฉันมีความสามารถแต่งเพลงแต่งหนังสือได้ก็จะได้รับรายได้ค่าลิขสิทธิ์อันนี้คือตัวอย่างรายได้จากระบบนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่ามันยากไปแล้วคนธรรมดาอย่างเราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้จากระบบแบบนี้ได้ ลุงจะบอกว่ามีธุรกิจหนึ่งค่ะที่สามารถให้คนธรรมดาอย่างเรารับรายได้จากระบบได้นั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายค่ะและ Atomy ก็คือสิ่งนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาค่ะของ บริษัทที่ลุงพูดมานะคะว่าดีพร้อมสมบูรณ์แบบขนาดนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอดูภาพสักครู่นะคะ อันนี้เป็นสำนักงานใหญ่อยู่ที่ สำนักงานใหญ่อยู่ที่เกาหลีใต้นะคะค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะเป็นสถาปัตยกรรมที่ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามเลยใช่ไหมคะตัวนี้เรียกว่า Atomy Park นะคะอยู่ที่เมืองกงจูประเทศเกาหลีใต้ค่ะจะบอกว่ายอดผู้เยี่ยมชมนะคะปีปีหนึ่งนี่คือเป็นแสนคนเลยนะคะค่ะแล้วก็เนี่ยคือหน้าตาของผู้ก่อตั้งบริษัทค่ะท่านที่อยู่ตรงกลางค่ะคือท่านประธานดรปาร์คฮันกิวนะคะท่านก่อตั้งบริษัทมาด้วยความที่เป็น ดี เอ็น เอ ของท่านประธานเองละค่ะแล้วก็ด้วยปรัชญาการก่อตั้งคือบริษัทต้องรอดความเร็วและความสมดุลนะคะและด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีความสามารถค่ะและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลตรงนี้ค่ะก็นำพา อะโทมี่นะคะแล้วก็มีประธานอีกสองท่านผนึกกำลังกันค่ะก็คือท่านประธานชเวชึงกลแล้วก็ท่านประธานคิมแทยอนนะคะนำพาอะโทมี่ให้เติบโตค่ะจนมียอดขายค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดขายไปแตะที่ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะเป็นไงคะตั้งแต่วันที่อะโทมี่เริ่มก่อตั้งกราฟเติบโตอย่างต่อเนื่อง ลุงเพิ่งเคยเห็นกราฟที่สวยงามแบบนี้ค่ะ จะบอกว่าส่วนใหญ่กราฟจะขึ้นขึ้นลงลงกันใช่ไหมคะ และเป็นเครื่องพิสูจน์เลยค่ะว่าช่วงโควิดค่ะ กราฟยังเติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งหลายๆบริษัทถูกปิดตัวลง แต่ถามว่าอะโทมี่ไม่ใช่ไม่เจอวิกฤตนะคะ แต่ต้องขอบคุณท่านประธานและทีมงานค่ะทำทุกสิ่งเพื่อสมาชิกและทำให้ผ่านวิกฤตวิกฤตตรงนั้นไปได้นะคะแล้วก็ จะบอกว่าสิ่งที่ พิสูจน์ที่เห็นเด่นชัดในปี สองพันสิบเก้า ยอดขายสะสมรวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท ผ่านใช้เวลาเวลาแค่สามปีค่ะ มาแตะยอดขายที่ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สุดยอดไหมคะ และยังไม่พอค่ะ ในสาขา Atomy Thailand ค่ะ ปีที่ผ่านมายอดขายก็เติบโตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะ ยังไงปรบมือเสียงปรบมืออีกแล้วแข่งการเติบโตที่น่าภูมิใจของ Atomy ค่ะ สมาชิกตอนนี้นะคะ สมาชิกทั่วโลกกว่า สิบหก ล้านคนแล้วค่ะ ประชากรทั่วโลกนี้คือ เจ็ดพัน กว่าล้าน ยังเหลือคนอีกหลายพันล้านคนนะคะ ที่รอให้เราค่ะ ไปบอกเล่าวิสัยทัศน์เรื่องราวของ Atomy ค่ะ ลุงจะแชร์นิดนึงค่ะ ลุงเดินโกร้อย ส่วนใหญ่คนยังไม่รู้จัก Atomy แต่มีลูกค้าคนหนึ่งค่ะ บอกว่า Atomy เข้าไทยมาหลายปีแล้ว แล้วฉันไปอยู่ที่ไหน จะบอกว่าลูกค้าท่านนั้นสมัครสมาชิกเรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าลูกค้าท่านนั้นคือผู้โชคดี และลุงจะบอกว่าในใครก็ไม่ใช่ว่าจะได้พบกับ Atomy ได้นะคะ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าศีลเสมอกันใช่ไหมคะ และ Atomy ค่ะ ทุกคนที่ได้มานั่งในที่นี้ ท่านคือผู้โชคดีและได้รับโอกาสที่ดี ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ Atomy ค่ะ เติบโตเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าระดับโลกค่ะ ตอนนี้เปิดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก รวมเกาหลีใต้เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ประเทศนะคะ และก็ค่ะ สาขาแรกที่ Atomy ไปเปิดก็คือสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบ นะคะ และสาขาประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ พื้นที่สีฟ้าคือสาขาที่ Atomy ไปเปิดค่ะ และตอนนี้สามารถสมัครเป็นสมาชิก Atomy ได้ร้อยกว่าประเทศแล้วค่ะ และนี่คือเครื่องการันตีว่า Atomy เป็นธุรกิจ global อย่างแท้จริงค่ะ จากยอดขายจาก global ของเราทำให้มีมูลค่าส่งออกค่ะ สะสม หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Atomy ได้รับรางวัล top มูลค่าส่งออกค่ะ สามร้อย ล้านดอลลาร์นะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านบาทไทยค่ะ และเป็นบริษัทขายตรงแรกค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีการจัดลำดับค่ะ ยอดขายของธุรกิจขายตรงโลกค่ะ และบริษัทเกาหลีค่ะ ที่ชื่อว่าแบรนด์ Atomy ได้ขึ้นไปติด top สิบ ของโลกค่ะ ตบมือให้ด้วยค่ะ เพียงอายุแค่ สิบ กว่าปีเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ ความเป็นบริษัทชั้นนำค่ะ ประธานปาร์คฮันกิลค่ะ ยังเป็นสมาชิกของ ซี อี โอ Council นะคะ ในสมาพันธ์ขายตรงโลกค่ะ และก็เป็นบริษัทเดียวด้วยที่มีสมาชิกได้เข้าร่วมประชุม ซี อี โอ ขายตรงระดับโลกนี้ด้วยนะคะ และในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ เกาหลีใต้ก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เกาหลีใต้ก็ได้ขยายเป็นตลาดขายตรงใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองแล้วค่ะ ท่านประธานปาร์คฮันกิลได้รับเลือกให้เป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพมากที่สุดในเกาหลีใต้นะคะในนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือ สาม ปีแล้วใช่ไหมคะ ปัจจุบันล่าสุดนี่คือต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ และด้วยการบริหารงานที่ซื่อตรงค่ะทำให้บริษัท Atomy ค่ะ เป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุดนะคะ โดยให้ได้ให้โดยที่น่าทำงานที่สุดภายใต้หลักการค่ะ ที่บอกว่ายึดจิตวิญญาณนะคะ ให้ให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณค่ะ โดยที่ยอมรับว่าในการบริหารในสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานได้รับทำให้พนักงานมีอิสรภาพและเติบโตค่ะ และยังยอมรับว่ามีการที่จะพัฒนาพนักงานนะคะ และก็พนักงานค่ะ มีความภาคภูมิใจค่ะ ต่อผู้นำและผู้บริหารค่ะ และก็มีความรักระหว่างพนักงานและเพื่อนร่วมงานด้วยกันค่ะ นี่คือสำนักงานใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นที่ทำงานที่อะโทมี่เกาหลี น่าทำงานไหมคะ สมควรแก่รางวัลที่ได้รับจริงๆเลยไหมคะ ค่ะ และยังไม่พอนะคะ เราต้องขอบคุณค่ะ ด้วยความเป็นบริษัทชั้นนำให้เรามาเป็น partner กับ Atomy แต่ที่จะขอบคุณไม่ได้เลย คือต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่สาขา Atomy Thailand ค่ะ ที่พัฒนาตัวเองพัฒนาให้บริษัทค่ะ เติบโต แล้วก็มีพนักงานอยู่แค่สิบกว่าคนนะคะ แต่ดูแลสมาชิกทั้งประเทศค่ะ ยังไงปรบมือค่ะ ให้กำลังใจพนักงานด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ซี ซี เอ็ม คุ้นๆตราสัญลักษณ์นี้ไหมคะ มีใครไม่เคยเห็นตราสัญลักษณ์นี้บ้างคะ ซี ซี เอ็ม เนี่ยค่ะ เป็นระบบที่ประเมินและยอมรับนะคะว่าการบริหารของบริษัทนั้นเน้นไปที่ผู้บริโภค นึกถึงผู้บริโภค พัฒนาธุรกิจและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดค่ะ และก็รับรองโดยคณะกรรมการการค้ายุติธรรมนะคะ ตรา ซี ซี เอ็ม นี้ไม่ใช่จะได้มาง่ายๆนะคะ จะบอกว่าในเกาหลีใต้ สองแสน กว่าบริษัทค่ะ และได้รับรับรอง ซี ซี เอ็ม นี้น้อยกว่า สองร้อย บริษัทนะคะ และจะบอกว่าด้วยอะโทมี่ค่ะ ได้ตั้งว่าความสำเร็จของลูกค้าคือเป้าหมายในการบริหารจัดการทั้งหมดค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านประธานและทีมงานที่ทำให้เกิดได้รับตรา ซี ซี เอ็ม นี้มานะคะ ตรา ซี ซี เอ็ม นี้ค่ะ คนเกาหลีค่ะ ถ้าสินค้าตัวไหนมีตรา ซี ซี เอ็ม นี้จะเลือกซื้อหรือบริโภคได้อย่างวางใจ ไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลยค่ะ และก็สำหรับ Atomy ค่ะ ตรา ซี ซี เอ็ม ได้รับการรับรองในครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ และก็เป็นบริษัท Network Marketing แรกด้วยที่ได้รับตราสัญลักษณ์นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ติดต่อกันมา สาม ครั้งแล้วค่ะ ด้วยการบริหารงานที่ซื่อตรงแล้วเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกทำให้สื่อชั้นนำค่ะนำเสนอมาสัมภาษณ์ท่านประธาน และนำเสนอเรื่องราวของ Atomy ค่ะ แล้วก็ได้ขึ้นปกนิตยสารชั้นนำหลาย นิตยสารเลยไม่ว่าจะเป็น Frog Fortune นะคะ ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็บริษัทของอาความเป็น ชั้นนำแล้วเป็นไงบ้างคะ มั่นใจขึ้นบ้างไหมคะ แต่ถ้าใครยังไม่เต็มร้อยนะคะ ลุงจะบอกว่าหัวใจของ Atomy ค่ะ หัวใจของ Atomy คือผลิตภัณฑ์ที่ยึดหลักปรัชญา Absolute Quality Absolute Price ค่ะ และยึดมาตั้งแต่วันที่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็ที่มาของ Absolute Quality Absolute Price ก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Massive ค่ะ คือการผลิตสินค้าจำนวนมาก ๆ โดยยึดคุณภาพมาเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วบริหารต้นทุนค่ะ ในให้ได้ราคาราคาที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เราจึงได้ใช้สินค้าคุณภาพยอดเยี่ยมในราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ไม่ว่า ไม่ใช่ว่าใครจะผลิตสินค้าที่ Absolute ได้อย่าง Atomy นะคะ เพราะอะไร เพราะ Atomy ค่ะ มี partnership ที่แข็งแกร่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันแรกเลยนะคะ นั่นคือสถาบัน พลังงานปรมาณูแห่งเกาหลีค่ะ หรือแครี่ค่ะ มีเทคโนโลยีตัวเองนำเทคโนโลยีมาลงทุนนะคะ เทคโนโลยีตัวเองก็คือการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงค่ะ แยกสีกลิ่นและสิ่งตกค้างออกได้ บริษัทเอกชนทั่วไปไม่สามารถที่จะมีเทคโนโลยีนี้ได้นะคะ และก็โคมาโคเรียค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโรงงานที่มีอายุมากกว่าร้อยปีมาแล้วนะคะ ผลิตสินค้าให้เคาน์เตอร์แบรนด์หลายแบรนด์เช่นกันค่ะ ตัวนี้ลงทุนเทคโนโลยีแล้วก็เงินนะคะ ชื่อนาโนเทคโนโลยีค่ะ สองสถาบันนี้ค่ะ จับมือกันจัดตั้ง บริษัทที่ชื่อว่าโคมา บี เอ็น เอช นะคะ แล้วก็ มีการจัดวิจัยจำหน่ายสินค้า คุณภาพและให้ Atomy เป็นผู้จำหน่ายค่ะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของ Atomy ได้ใช้เทคโนโลยีระดับโลก สินค้าของ Atomy จึงเป็นสินค้าที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็มาดูความสำเร็จของ Absolute Quality Absolute Price ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Atomy Hemohim ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็น Functional Food แรกของเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน กระตุ้นการทำงานของ เอ็น เค Cell หลายท่านหลาย ๆ ท่านที่เป็นคนเก่าก็จะรู้ตัวนี้ดี เพราะเป็นพระเอกของเราเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะ ยอดขาย หกหมื่น ล้านนะคะ สะสม หกหมื่น ล้านแล้ว และก็เป็นอันดับหนึ่งด้านการส่งออกแซงโสมไปแล้วค่ะ จดสิทธิบัตรค่ะ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ มากกว่า ยี่สิบ ฉบับ และสิทธิบัตรล่าสุดค่ะ ช่วยเรื่องความเหนื่อยล้า นักกีฬาอาชีพสามารถทานได้นะคะ ไม่ผิดกติกานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ยอดขายสะสม เป็นอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ประเภทอาหารเสริมในธุรกิจขายตรงค่ะ ตอนนี้ขึ้นเป็น เก้า ปีซ้อนแล้วค่ะ และ Absolute อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็นความสำเร็จอีกตัวนะคะ นั่นก็คือชุด Absolute Cell Active Skin Care ค่ะ อันนี้ก็อันดับหนึ่งนะคะ ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมความงามแล้วค่ะ นับตั้งแต่เริ่มเปิดตัวค่ะ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง มียอดขายสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่ตอนนี้เป็นไงคะ ยอดขายทะลุ สามหมื่น ล้านบาทไปแล้วค่ะ ด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์มีเทคโนโลยีจึงได้รับรางวัลการันตีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง จางยองชิวค่ะ แล้วก็รางวัล เอ็น อี พี New Excellent Product นะคะ และรางวัล Korea World Class นะคะ แล้วก็ตัวรางวัลตัวนี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่า ใครที่ได้รับรางวัลนี้ตั้งแต่วันที่รับรางวัลคาดการณ์ค่ะว่าไม่เกิน เจ็ด ปี จะเป็นที่นิยมยอดนิยมติด top five ของโลกค่ะ และก็หรือมีค่าส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จากที่เราเห็นยอดขายเติบโตเมื่อสักครู่เกือบเท่าตัว ตัวนี้น่าจะเป็นจริงได้แล้วนะคะ และรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งนะคะ ก็คือรางวัลพระเจ้าเซจงค่ะ รางวัลนี้คือเป็นการรวม บริษัทที่มีเทคโนโลยีค่ะ และจดสิทธิบัตรมาประกวดและแข่งขันกันค่ะ รวม แสนสามหมื่น กว่าฉบับนะคะ และ Atomy คือผู้ที่ได้รับรางวัลนี้มาค่ะ ไม่รวมทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะ Atomy ได้รับรางวัลนี้มาเป็นไงคะ สุดยอดไหมคะ และความสำเร็จของ Absolute Quality Absolute Price อีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นคือ Atomy Skin Care System The Flame นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่พัฒนามาจากสกินแคร์แรกของเราเลยนะคะ ตัวนี้ได้รวมสารประกอบและเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น และได้ผ่านการทดสอบจาก Dermatest ว่าไม่ระคายเคืองต่อผิว ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ ใน shopping mall ของเรานะคะ อีกผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือ Atomy Toothbrush นะคะ เป็นแปรงสีฟันค่ะ พ่นผงทองคำค่ะ เป็นไงคะ ป้องกันเชื้อราแบคทีเรียได้ดีเลย และเราคุยกันอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาจำหน่ายไปแล้ววินาทีละหนึ่งด้าม และยอดขายสะสมต่อปีค่ะ สามสิบเจ็ด ล้านด้ามไปแล้วค่ะ กลยุทธ์หนึ่งที่ลุงชอบมากๆเลยนั่นคือกลยุทธ์ Global Sourcing Global Sale นะคะหรือที่เราเรียกกันว่า จี เอส จี เอส นะคะตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นการที่เฟ้นหาเลยนะคะสินค้าดีทั่วโลกที่ Atomy ไปเปิดสาขาค่ะนำมาจัดจำหน่ายค่ะผ่านแพลตฟอร์มเครือข่ายของ Atomy นั่นเองนะคะลุงจะยกตัวอย่างสินค้า จี เอส จี เอส ของประเทศไทยค่ะนั่นก็คือ Atomy Cafe Arabica Coconut ตัวนี้ไม่มีไขมันทรานนะคะ และผสมครีมเทียมมะพร้าวค่ะ หอมอร่อยกินนุ่มๆเบาๆสำหรับใครชอบสายนี้นะคะก็แนะนำเลยค่ะเข้าไปใน shopping mall เราได้นะคะและก็สายเข้มมาหน่อยชอบกาแฟดำก็แนะนำเป็น Atomy Cafe Arabica Americano ค่ะ เป็นไงคะสินค้าและยังมีสินค้า จี เอส จี เอส ใน shopping mall ประเทศไทยเราอย่างเช่นลูทีนค่ะวิตามินตาบำรุงตานะคะแต่เป็นสินค้า จี เอส จี เอส ของญี่ปุ่นอย่างนี้ค่ะ และตอนนี้ค่ะสินค้าใน shopping mall เกาหลีนะคะมีมากกว่าหกร้อยรายการค่ะและในเกาหลียังมี shopping mall หนึ่งที่ชื่อว่าอาซามอนะคะ ตัวนี้ก็มีสินค้าให้ช็อปประมาณเกือบแสนรายการเหมือนกันค่ะถ้าเกิดประเทศไทยอยากมีอาซามอรีบๆไปบอกต่อผู้คนให้รู้จักอะโทมี่กันเยอะๆนะคะ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้บริษัทนั้นอยู่ยืนยงเป็นร้อยปีและบริษัทอะโทมี่ก็ได้มีวัฒนธรรมหลักขององค์กรเช่นกันค่ะวัฒนธรรมแรกนั่นก็คือวัฒนธรรมการรักษากฎระเบียบค่ะอะโทมี่จะเป็นผู้นำในการสร้างวัฒนธรรมค่ะแล้วก็รักษากฎระเบียบจรรยาบรรณสมาชิกอะโทมี่ก็ต้องรักษากฎระเบียบร่วมกันขององค์กรนะคะเราจะได้เติบโตไปอย่างรวดเร็วค่ะเพราะไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่รวดเร็วแบบธรรมดานะคะต้องรวดเร็วและปลอดภัยค่ะเพราะเราเคยเห็นหลายบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นไงคะตกลงมาก็ขาหักเลยนะคะค่ะและสองก็คือวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกันค่ะไม่ว่าใครค่ะที่ได้รู้จักกับอะโทมี่ ได้เป็น partner กับอะโทมี่ไม่ว่าจะตัวบริษัทเองพนักงานค่ะลูกค้าสมาชิกนักธุรกิจ หรือจะเป็นบริษัทคู่ค้าสังคมรัฐบาลเราจะเติบโตไปร่วมกันค่ะ สามเลยคือวัฒนธรรมการแบ่งปัน วัฒนธรรมการแบ่งปันค่ะอะโทมี่ค่ะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมีอัตราค่ะการบริจาคนะคะต่อยอดขายค่ะมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและจะบอกว่า นำเงินส่วนนี้ค่ะไปบริจาคแบ่งปันให้กับ หน่วยงานต่างๆมากมายเลยและก็ตัวอย่างที่ในเรื่องการแบ่งปันที่ชัดเลยก็คือครอบครัวของท่านประธานเลยนะคะครอบครัวท่านประธานค่ะได้เป็นสมาชิกใน Honor Society นะคะถึงเก้าคนเลยค่ะและก็สำหรับสมาชิกของพวกเราที่เป็นนักธุรกิจหรือสมาชิกของ Atomy นะคะจะบอกว่าในการใช้สินค้าของเราแต่ละตัวเราได้ร่วมแบ่งปันไปด้วยนะคะสมมุติว่าเราซื้อแปรงสักหนึ่งกล่องสามร้อยบาท เป็นไงคะได้ร่วมแบ่งปันมากกว่าหกบาทไปแล้วนะคะ ยิ่งใช้สินค้า Atomy เยอะเท่าไหร่ยิ่งได้แบ่งปันเยอะเท่านั้นค่ะเป็นไงคะแค่ใช้สินค้าก็ได้บุญแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะค่ะ และก็ยังไม่พอค่ะสำหรับลุงเล่ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเดินในสายธุรกิจหรือเป็นธุรกิจที่อยากจะเลือกแล้ว Atomy ค่ะยังมีระบบสู่ความสำเร็จให้ มาช่วยให้เราสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะมีทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะศูนย์การเรียนรู้บอกเลยของสาขาประเทศไทยเรา เจ็ดสิบกว่าศูนย์การเรียนรู้แล้วนะคะก็ลองดูใกล้บ้านตรงไหนนะคะแวะไปทดลองสินค้าไปเรียนรู้ธุรกิจได้หรือจะเป็น One Day Seminar เหมือนวันนี้ค่ะที่เราเรียกว่างาน ODS นะคะงานนี้ก็จะ เล่าถึงวิสัยทัศน์บริษัทค่ะไม่ว่าจะเป็นแนะนำบริษัทสินค้าแผนและมีผู้ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะและงานหนึ่งเลยพลาดไม่ได้นั่นคืองาน Success Academy ค่ะ งานนี้จัดขึ้นเดือนหนึ่งจัดแค่ครั้งเดียวนะคะก็จะแนะแนวทางการความสำเร็จค่ะและก็ชีวิตที่สมดุล แล้วก็จะบอกว่างานนี้นอกจากจะแสดงวิสัยทัศน์ แล้วนะคะยังมี speaker หรือผู้บรรยายค่ะจากสาขา สำนักงานใหญ่และสาขา global มาร่วมในงานนั้นด้วยนะคะแล้วไปยินดีกับผู้สำเร็จในงานนี้ด้วยนะคะค่ะเป็นไงคะงานเดือนหน้างาน Success วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์มีใครจะไปเจอกันบ้างไหมคะยกมือหน่อยค่ะ โอเคหนู capture ไว้แล้วจ้ะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะเราไปเจอกันเพราะนั่นคุณคือผู้สำเร็จค่ะและก่อนจะจบการบรรยายในครั้งนี้นะคะลุงจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเรียนให้รู้ค่ะให้เข้าใจ แล้วไปลงมือทำ เชื่อว่าในยุคแห่งความไม่แน่นอนแบบนี้ ให้จงมั่นใจว่า Atomy จะ เป็นจะทำให้ทุกคนนะคะสำเร็จได้บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า ขอบคุณค่ะ